หนาวนิดหน่อย กำลังจะไป
ล่า
ถ่ายรูปพระอาทิตย์ฮะ
น่ารู้ได้ไง
เอ่อ
รู้ไงว่า
แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไหม
ว่าจะว่าจะเห็น
จะเห็นหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะเจอเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้เราจะคุยเรื่องการถ่ายรูปพระอาทิตย์ครับ ว่า
สุดยอด
การถ่ายพระอาทิตย์ต้องทำยังไง
ดีเลย
อันดับแรกเราต้องตื่นเช้าก่อนตอนนี้ ไม่ทันแล้ว <laughs> หกโมง
หกโมงเก้านาทีพระอาทิตย์ขึ้นหกโมงยี่สิบสี่
เอาเหรอ ทันเหรอ ทันใช่ไหม
ผมดูเวลามาแล้ว
นี่คุณต้องเขา เช็คเวลามาแล้วว่าพระอาทิตย์ขึ้นหกโมงยี่สิบสี่นาทีเพราะว่าเป็นหน้าหนาวพระอาทิตย์ก็จะขึ้นช้าหน่อยนะตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดแพร่นะครับ ยังไม่ถึงน่านเราแวะที่แพร่ก่อน แต่ก็ เมื่อคืนประทับใจมากเจอน้องๆนะครับ ที่น่ารัก ลูกๆหลานๆเต็มไปหมดเลยแต่ที่แน่ๆวิถีชีวิตตอนเช้านี้น่าสนใจมาก คือบรรยากาศตอนเช้าของ จังหวัดแพร่นะครับโอ้โห สวยท้องฟ้าสวยท้องฟ้าภาคเหนือเป็นอย่างนี้แหละ เคลียร์ๆนะครับ นี่เราเช้ามากอ่ะนี่เราไม่ได้นัดกันนะครับคือแบบว่า เอ่อเด้งตัวขึ้นมาเพราะว่าออกซิเจนมันเยอะ ปกติออกซิเจนเยอะอย่างนี้ก็จะตื่นเช้าอยู่แล้ว น่าอยู่มากนะแล้วก็ถนนน่ารักดีนะ มีคน วิ่งเยอะเลยแล้วก็ขี่จักรยานด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเอาจักรยานมาคราวหน้านะมาแพร่เราต้องเอาจักรยานมาด้วยคราวหน้า เอ่อ <coughs> เดี๋ยวจะไปถ่ายรูป นะพระอาทิตย์กันเดี๋ยวจะอธิบายกันตรง ตรงข้างหน้าเลยแล้วกันว่าต้องทำยังไง หกโมงยี่สิบสามแล้วครับ
ซ้าย
ตอนนี้ถึงพระธาตุช่อแฮแล้วนะนี่พระธาตุช่อแฮ เหลือหนึ่งนาที ซึ่งโอ้โหวันนี้ฟ้าหลัวมากเลยดูเมฆแล้วแบบหนักใจมากนะ ดูว่าโอ้โห
แต่เราไม่ได้ไปที่พระธาตุช่อแฮ
โอ้โห เดี๋ยวเราจะไป
พระธาตุดอยเล็ง
เลี้ยวซ้าย
พระธาตุดอยเล็งนะพระธาตุดอยเล็ง
สองกิโล
อีกสองกิโล
หกร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
ซึ่งพระอาทิตย์น่าจะอยู่ทางนู้นนะครับ ทางก็ สวยเนาะน่าขี่จักรยาน ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆลุยไปขับรถอยู่เลย พระธาตุดอยเล็ง เนื่องจากว่าไม่เคยมานะครับก็ต้องถามตลอดทางเลยนี่ทุ่งนาโอ้โหให้ชม บรรยากาศระหว่างทางก็คุ้มแล้ว
ถามไว้นี่
นี่นี่นี่ฮะ แค่นี้ก็คุ้มแล้ว
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์สองสอง
เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปเรื่อยๆนี่นี่เทศบาลก็บอกเลี้ยวขวา จะดูขึ้นดอยแล้วฮะ ม่อนกล่ำ อืม นี่ฮะมาถึงแล้วเอ่อลานจอดรถ ของเอ่อพระธาตุ อะไรนะ
ดอยเล็ง
ดอยเล็งนะฮะ เราเห็นจุดถ่ายรูปตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้เราต้องขึ้นทางนี้ประตูปิดอีกโอ้โหนี่ไง คือเหตุการณ์การถ่ายรูปเนี่ยมันมันจะต้องเกิดปัญหาอะไรเงี้ยตลอดเวลาอยู่แล้วซึ่งเราต้องแก้ไข พระอาทิตย์ในตอนนี้เนี่ยคิดว่าไม่น่าจะได้ลูกกลมๆนะฮะแต่จะได้แสงมากกว่า จะได้แสงเพราะว่าเรามีภูเขาบังนะครับ ถ้าเราจะได้พระอาทิตย์กลมๆเนี่ยมันต้อง มันต้องอยู่ในระดับที่ไม่เกินยี่สิบองศา สิบ สิบห้าองศา ได้เหรอ ไอ้นู้นนะ คิดเอาไว้มันก็เป็นจริงคือว่าเราต้องเดิน ขึ้นไปนี่ โอ้โหคุณต้องเดินนำหน้าไปแล้ว เป็นการออกกำลังกายที่ดีในตามเช้าการถ่ายรูปอย่างหนึ่งที่คุณจะได้คือการออกกำลังกายครับ การออกกำลังกายตอนเช้าเยี่ยมเลยล่ะ แล้วก็คนถ่ายรูปต้องตื่นเช้านะฮะ นอนดึก <laughs> โอ้โห พี่ต้องสุดยอด <laughs> เขาเริ่มก๊อบแก๊บแล้วนะฮะตอนนี้มาก นี่นะพระธาตุดอยเล็ง สวยมาก สวยสำคง สวย ตอนนี้ไม่มีอะไรเปิดเลย เงียบ สวย แต่เราได้คงได้วิว โอ้ ว้าว หอบนะ นี่ ตรงนี้ไหมถ่าย พระอาทิตย์อยู่หลังเขา โอ้ย ขึ้นมาก็ จะเลย อ่า โอเคเดี๋ยวเรามาคุยกัน เรื่องการถ่ายพระอาทิตย์ก่อน ขอหอบแป๊บนะ ไม่ไหวแล้วเราคุยกันเรื่องการถ่ายพระอาทิตย์ แต่ว่าในสภาพตอนนี้เนี่ย โลเคชั่นไม่ได้นะฮะ พระอาทิตย์ขึ้นหลังเขาลูกนั้นนะฮะ อ่า ก็ จะมองไม่เห็นเป็นลูกแต่เดี๋ยวจะได้แสงสี เหลือง นะครับ ประมาณนี้ เราก็ปกติ ผมถ่ายเนี่ย ผมจะเปิด F ตัวเลขสูงนะฮะ แล้วก็ Speed Shutter นะครับจะเร็วหน่อย นะครับ ตั้ง ไอ เอส โอ ก็ ต่ำสุด นะครับเพื่อให้ ไม่เกิด คือคือแสงมันเยอะอยู่แล้วนะไม่ต้องกลัวว่าจะแสงไม่ต้องไม่ต้องชดเชยพออยู่แล้ว มีแต่ลดลงอย่างเดียว
F สักเท่าไหร่พี่
F ตอนนี้คุณตั้งอยู่เท่าไหร่
หก
โอ้ยสิบไปเลย
สิบ
ยังลงได้อีกนี่เดี๋ยวดูหลัง หลังกล้องคุณต้อง โอ้ยได้อีกลงอีกครับ ขึ้นไปให้สุดเลย ยิ่งขึ้นเยอะยิ่งดีมันจะคมหมดเออเอาให้สุดเลย
สิบหก
นะแล้ว ดู ไอ เอส โอ ครับ ไอ เอส โอ ร้อยได้ไหม ไอ เอส โอ ร้อย
มีแต่สองร้อย
อ่าไม่มีร้อยอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
กล้องก็ดีจริง
ทำไมไม่มีหนึ่งร้อยก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> อ่าเราสองร้อยก็พอ อ๋อมันมันของดีนี่ นะครับ อ่าเราจะได้แสงสีส้ม นี่ยังส้มไม่พอเพราะเดี๋ยวต้องเพิ่มเพิ่ม speed shutter อีกครับ เพิ่ม speed shutter อีกหน่อยเราเราลองถ่ายไปเรื่อยๆให้จนกว่า speed shutter ตอนนี้เท่าไหร่
สามสิบสี่สิบ
โอ้ย speed shutter ขึ้นไปเลย เอาไปสองร้อยห้าสิบ โอ้โห อ่ะดูอ่ะลองถ่ายดู มืดไหม อ่าตอนนี้ไล่ลงมาสมมุติว่าพอพอเราได้มานี้ปุ๊บเราจะเปิดส่วนของเขาให้มันชัดขึ้นอย่างเงี้ยและแสงมันเยอะขึ้น เราก็ไล่ speed shutter ลงมาหน่อย
แล้ว F อะครับ
F เหมือนเดิม F ไม่ต้องเลย F แบบหนักๆเลยอ่า นะครับ นี่นะฮะ
ร้อยหนึ่งนะ
ครับผม นี่เห็นไหมฟ้าเริ่มมาแล้วนี่วิธีการของผมคือผมจะไล่อ่าไล่ speed shutter ลงนะครับ F ผมสูงสุดไปเลย เพราะว่าผมต้องการภาพที่มัน คมในระยะไกล นะคมทุกระยะ นะครับ จริงๆแล้วเนี้ยเอ่อกรณีการถ่ายอย่างเงี้ยอ่ะสวยมากนะได้ใกล้เคียงของจริงมากเลยข้างหน้ากับหลังกล้องนะฮะมันก็เป็นเหมือนกันเลย นะเนี่ยประมาณนี้เลยสวยเลยนี่เดี๋ยว ขอแตะดูนะฮะนี่นะครับ ข้างหน้ากับข้างหลังเหมือนกันเลยนี่คือการถ่ายที่ดีก็คือว่าควรจะถ่ายได้เหมือนตาเราที่เราเห็นนะฮะเราก็จะถ่ายได้แล้วก็ f stop เนี่ย ในในในความรู้สึกของผมเนี่ยถ้าเป็นภาพวิวผมจะอัดสุดเลย นะฮะภาพวิว จริงๆแล้วไม่ต้องใช้ เอ่อ F ต่ำมากนะครับ ใช้ F สูงๆมันจะคมกว่า นี่นะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะลองถ่ายดูบ้างอาทิตย์ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวมาเอาวิวเมืองแทนแล้วกันนะ โอ้โหนี่เป็นเมืองแพร่นะครับ โอ้โห ขับขึ้นมานิดเดียวนะฮะที่ พระธาตุดอยเล็งนะครับ เราก็จะเห็น ทั้งหมดเลยนะฮะโอ้โหสวย อันนี้เราก็ต้องใช้เลนส์ wide นะครับถ่าย แล้วก็อย่างที่บอกครับว่า f-stop ผมจะสูงเลยนะฮะนะครับ ปรับสูงเลยแล้วก็ speed shutter นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่ใช้ขาตั้งนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ ไอ เอส โอ นะครับ ก็ร้อยหนึ่งนะแต่กล้องผมนี่ได้ หกสิบสี่ ยิ่งต่ำยิ่งดีนะครับ ขึ้นอยู่สภาพแสงเป็นไงครับเลนส์อันนี้ตัวไหนฮะ
สิบสองเลนคิด
โอ้โหสองเลยเหรอ
สองสามสอง
วายของผมอีกนะ
จะลองดูครับ
ผมยี่สิบสี่เองอะ
ว่าเก็บได้กว้างไหม
ว่างดิสิบสอง ผมจะซื้อแล้ว
มือถือกว้างสุดครับ
ประมาณ หกหมื่นกว่า
มือถือกว้างกว่า
<laughs> ไม่ไหวครับ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการถ่าย อุ้ย กลัว <laughs> ไม่พิงได้เรียนรู้เกี่ยวกับการถ่ายภาพ landscape นะครับพระอาทิตย์ แต่ว่ายังไม่ได้ภาพพระอาทิตย์เพราะว่าเรายังไม่ชินกับสถานที่นะ เพราะฉะนั้นการถ่ายพระอาทิตย์เราต้องดูด้วยว่ามันมีอะไรมาบังพระอาทิตย์หรือเปล่าตำแหน่งพระอาทิตย์เราหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็น่าจะพอเป็นไอเดียได้นะครับว่าเราจะถ่ายรูปพระอาทิตย์โดยการใช้นะครับ f-stop ยังไงใช้ speed shutter ยังไงนะครับ รวมไปถึง ไอ เอส โอ ด้วยก็จะมีอยู่ สามสี่ ค่านี้แหละ ที่เราต้องคำนึงถึงในการถ่ายภาพเกือบทุกชนิดนะครับ สภาพแสงนะครับ แบบนี้สามารถใช้ white balance แบบไหน ส่วนใหญ่ผมก็ตั้ง auto นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้แม่นยำมากเลย auto สามารถ detect นะครับสภาพแสงออกมาแล้วก็ค่อนข้างใกล้เคียงแล้ว นอกจากว่าถ้ามันเป๋มากจริงๆ ก็ต้องปรับให้ตามตามชนิดของแสงหรือแหล่งกำเนิดแสงด้วยนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของช่างภาพด้วยว่าอยากได้แสงแบบไหน ตอนนี้นี่ข้างหลังผมเนี่ยคือเมืองแพร่นะครับ เราอยู่บนพระธาตุดอยเล็งนะครับ สวยมากเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมีทั้งคลิปนะครับ แล้วก็ภาพถ่ายต่างๆนะครับ อยู่ที่ Patreon นะครับของ Jumbo Lamduan Tigo กับการเดินทางนะครับ สอนเรื่องของการถ่ายภาพ แล้วก็เรื่องของดนตรีด้วยนะครับ การทำเพลงถ้าเพื่อนๆติดตามนะครับ ก็กดติดตามนะฮะ support ได้นะครับ ช่วยเหลือในการเรื่องของค่าเดินทางนะครับ ค่าทำงานต่างๆนะครับทำให้ผมสามารถพาทุกคนไปชมสิ่งต่างๆที่มันไกลขึ้นนะครับ แล้วก็เจอข้อมูลข่าวสารอะไรดีๆ เราก็จะมาแบ่งปันกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ